ข่าวด่วน 4 ธนาคารใหญ่ในไทยปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมด 6 ชั่วโมง คุณต้องการรู้ว่ามันเกิดขึ้น เพราะอะไร และมันจะกระทบใครบ้าง อย่าลืมวางแผนการเงินของคุณไว้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในวันหยุดระบบนี้ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพจะปิดระบบชั่วคราวเพื่อปรับปรุงระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการลูกค้าจึงมีการปิดระบบในเช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1 ถึง 7 นาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าต่างธนาคารไม่สามารถใช้บริการทำธุรกรรมได้ตั้งแต่เวลา 1 ถึง 7 นาฬิกาทุกประเภทธุรกรรมที่ผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้ง Bangkok Bank Mobile Banking จะไม่สามารถใช้งานได้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. ธนาคารกไก่สเสือก็ไม่พลาดการปรับปรุงระบบ ATM CDM เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 1:30 น.ถึง 3:30 น.ซึ่งในเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถให้บริการธุรกรรมด้านการเงินผ่านตู้ ATM CDM ได้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจะปรับปรุงโมบายแบงกิ้ง อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งชั่วคราวเพื่อปรับปรุงระบบในวันที่ 9 พฤศจิกายน 68 เวลา 0:30 น.ถึง 6 น.ซึ่งบริการที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้โมบายแบงกิ้งกรุงศรีแอป อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งสำหรับลูกค้าธุรกิจ กรุงศรีบิสออนไลน์โมบายแบงกิ้งสำหรับลูกค้าธุรกิจ กรุงศรีบิสออนไลน์แอปพลิเคชัน เคสบายกรุงศรี และบริการที่เชื่อมต่อผ่านระบบ API กระทบเฉพาะ e-Tax Document ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจะปิดระบบเพื่อปรับปรุง ประสิทธิภาพ การให้บริการให้ดียิ่งขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 และวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ระบบปิดให้บริการในเวลา 23 ถึง 4 นาฬิกา ซึ่งระบบที่ไม่สามารถให้บริการได้มี KKP Mobile Banking Application KKP Biz e-Banking การรับ SMS ยืนยันทำรายการ ระบบ ATM บริการ KKP Debit Card และบัตร KKP Cash Card แต่นี่เป็นเพียงข้อมูลที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการจากธนาคารต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าทราบการปิดระบบ และปรับปรุงระบบของธนาคารแต่มีบางคนที่มองว่าการปิดระบบชั่วคราวนี้อาจเป็นเพียงการปกปิด เพื่อปกป้องข้อมูลลูกค้าจากการเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ต้องการทำให้เกิดความสงสัยว่ามีข้อมูลลูกค้าที่ถูกเข้าถึงโดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปิดระบบชั่วคราวของธนาคารใหญ่ๆนี้ มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ